ตอนนี้เรา มาจากปิล็อก เราก็ขับมาลงที่ ท่าเรือพระประแดง เพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ครั้งแรกนะเนี่ยที่ได้มา เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม ฮะ เหนื่อยเหรอ
เต็มที่ละ
หืมหน้าอย่างนี่เลยอ่ะ อ่านี่เราข้ามท่าเรือพระประแดงนะครับครั้งแรกนะครับครั้งแรก ครั้งแรกเลย มาดูอันนี้สะพานอะไร อันนี้สะพานอะไร ต้อง น้องทอง
ก็เนี่ยคิดเนี่ย
ฮะ
พระรามสองป่ะหรือภูมิพล
น้องครับอันนี้สะพานอะไรครับ
อ๋อไม่พล
ภูมิพล
ไม่พลใช่ไหม
อ่าสะพานภูมิพล อันนี้นะ เอออันนี้แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยา เริงเริง อันนี้ค่าข้ามเท่าไหร่เนี่ย
สิบบาทมั้ย
ฮะ
สิบบาทมั้ย
จริงเหรอ
มีไหม
ไม่มี
มีป่ะ
โอ้ยเสียตังค่าข้ามด้วยสิบบาทครับพี่น้อง
จะบ้าเหรอ เรือเขาเติมน้ำมัน
เอาเหรอ นึกว่าจะนึกว่าข้ามฟรี โอ้โห